มาชมบ้าน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า
อ่าสวัสดีครับ มาพาท่านผู้ชมมาชมบ้าน บ้านไม้ลุงหารนี่แหละครับ
มาชมบรรยากาศบ้านใหม่ลุงหาร
อันตอนนี้อยู่ในอาคารในที่เพิ่นโชว์พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็มาชมโอ้ยแต่ว่าบ่มีเงินครับท่านผู้ชม
มาชมบรรยากาศ ปัจจุบัน
อยากได้อยู่ เวลาบ้าน
อยากได้ค่ะบ่มีเงิน
บ้านเพิ่นก็
ได้แต่มาเบิง
แต่หลังงามๆบ้านก็ได้ มาชมนำกันนะครับเด้อ
มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศล่าสุด ว่าเป็นจั่งใดแน่นอบ้านใหม่ มีแบบให้ท่านผู้ชมได้เบิงบ่ก็เลยพามาเบิง อันนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เนาะที่เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิงไปแล้วล่ะ เฟอร์นิเจอร์ใหม่มีแต่งามๆ อันนี้ไม้ไม้เกวียนไม้เกวียนนี่มันสีแข็งแรง เกวียน หืม
โอโม
ตัวหมูก็ถ่ายแล้ว
ฟ้าอืม
โต๊ะหมู่บูชา โต๊ะหมู่ก็มีเก้าอี้ เก้าอี้นี่สิหมุนได้ นั่งแล้วหมุนได้ เหมาะดีจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านบัดนี้ บ้านล็อกที่หนึ่งลุงหารไม้เก่าล็อกที่หนึ่ง นี่ก็เป็นถนนขอนแก่นเชียงยืนกาฬสินธุ์ เข้าไปทางนั้นก็คือเข้าขอนแก่นจ้า ขาออก ขาออกนี่ก็ไปพุ่นละ เชียงยืนกาฬสินธุ์ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่หนึ่ง นั่นก็เป็นสำนักงานเนาะจ้าเนาะ แบบสำนักงานทางร้านก็สามารถเฮ็ดให้ได้ถ้าท่านผู้ชมมักเนาะ ถ้าท่านผู้ชมมักก็สามารถสั่งเฮ็ดได้ หลังละสี่แสนบาท ลงให้เบิ่งและล่ะจ้า แต่ว่าคลิปนี้พามาชมบรรยากาศว่าเหลือหลังใดเนี่ย หลังนี้ก็ หลังละห้าแสนห้า มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ มีเคาน์เตอร์อเนกประสงค์มีระเบียงมานั่งให้ กับมออีกหลังหนึ่งจ้ะ สวยงาม ถัดไปหันก็เป็นล็อกที่สอง ฝั่งโน้นก็เป็นสำนักงาน อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่ง หลังนี้มาไหมจ้าหลังนี่ มีประตูไว้สำหรับต่อเติม มีระเบียงด้านหลัง มีหลังมาโชว์ใหม่ เนี่ยจ้า สวยงามเลยหลังบักใหญ่ เดี๋ยวสิลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งภายนอกภายในอยู่ในช่อง Kiwi by Family บ้านเราเนาะจ้า สำหรับช่องสามเสือ Family นี่ก็พาชมบรรยากาศรอบๆ สวยงามเลย สวยงามสวยงาม หลังนี้หลังไม้เดี๋ยวพาชมจ้า เดี๋ยวพาชมด้านบนเนาะ หลังน้อยหลังน้อยพุ่นกันลงให้เบิ้งแล้ว ลงในช่อง Kiwi by Family บ้านเรา ลงให้เบิ้งแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ้งไกลๆพาเบิ้งฟังนี่ก่อน เนี่ยหลังนี้ก็เป็นบ้านทรงไทยเก้าแสนบาทจ้า ยังไม่มีเจ้าของรอเจ้าของอยู่เด้อหลังนี้ก็ได้ รอเจ้าของอยู่ เห็นแล้วจ้า หลังบักใหญ่หลังนี้ก็ สองห้องนอนหนึ่งห้องโถงห้องครัวกว้าง หนึ่งห้องน้ำระเบียงด้านหน้าพร้อมมานั่ง ชานพักบันไดก็ใหญ่เลยจ้า สวยงาม หลังนี้ก็เป็นหลังที่สร้างเฮ็ด แต่ว่าเปลี่ยนแบบใหม่ ทางร้านก็เลยเอาไว้ก่อนแต่ว่าสอบถามทางร้านว่ายังขายบ่ ทางร้านว่าสิสิเฮ็ดเป็นแบบใหม่ สิเอาลงเฮ็ดเป็นแบบใหม่ก็เลยยังยังค้างอยู่แบบนี้ เลยยังบ่ได้เอาไปใส่เสาไม้จิกมีแต่เสาใหญ่ๆ ไม้จิกไม้เต็งเฮานี่ล่ะมีแต่เสาใหญ่ๆจ้างามใครได้เสาไม้จิกไม้เต็งหลังนี้ไปโอ้ สุดยอดคุ้ม รอรอเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ว่าซั่น สวยงามเลย ถัดมานี่ก็อีกหลังหนึ่งหลังนี้ก็เป็นออเดอร์รอส่ง มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลัง แล้วก็มีบันไดขึ้นด้านหน้า มีแต่ระเบียงบ่มีมานั่งเนาะ ภายในก็บุด้วยไม้อัด ฝ้าเป็นฝ้าไม้ โครงสร้างไม้บุตะไม้อัด บุไม้อัดเพื่อ ติดตั้งแอร์ บุผนังกะซอยเก็บความเย็นเนาะสำหรับติดแอร์ นี่ละจ้าบรรยากาศคร่าวๆของบ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่หนึ่ง นี่ก็สำนักงาน แบบสำนักงานก็สามารถสั่งเฮ็ดได้ ตอนนี้ทางร้านก็เฮ็ดออเดอร์ ยังบ่ได้เฮ็ดบ้านมาโชว์
ก็คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านบ้านไม้ลุงหารนะครับ ก็ขอโอกาสลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ